ดูนะครับทราบ นะครับนี่นะครับขบวนสามสอง ขับรถพิเศษสินค้าที่เก้าแปดห้านะครับ เดี๋ยวกำลังเข้าสถานี โพธารามนะครับ นี่ก็จะเป็นขบวนลาย นี่ก็จะเป็น บบหลายใหม่นะครับนี่ มีสองคันเลยนะครับ มาดูว่าเก้าแปดห้าจะได้รู้จักอะไรนะครับ อืม โหลายใหม่ทั้งกันทั้งคู่นะ เอ้ยลายใหม่นะครับสองคันนี่ ก็นานๆทีจะได้เห็นนะครับบบหลายใหม่ นะครับ อืม นะครับก็จะเป็นอาคารสถานีใหม่นะครับนี่โพธารามนะครับ นะครับ นี่นะครับ อาคารใหม่นะครับ มารอชมกับขบวนที่เก้าแปดห้ากันครับโอ้โห วันนี้ได้ จี เอ ทั้งคู่เลยนะครับ โอ้โห มีบบหลายใหม่มาทั้งคู่เลยนะครับ บบหใหม่ทั้งคู่นะครับโอ้โห สุดจัดนะครับวันนี้ นะครับนี่บบหลายใหม่ทั้งคู่นะครับ จี เอ ก็ทั้งคู่นะครับโอ้นานๆทีครับ จี เอ นะครับวันนี้ สี่ห้าสี่สาม โอ้นี่ครับบบหลายใหม่นะครับนี่ นี่บบหลายใหม่นะครับ โอ้เฟี้ยวเลยครับนี่ เดี๋ยวเดินออกออกจากห่างรถจักรก่อนนะครับเดี๋ยวโดนหวีดใส่เหมือนเมื่อวานนะครับ ต้องมาตรงนี้นะครับนี่ ไม่รู้ว่ามันจะโดนหวีดอีกไหม นะครับ นะครับโอ้โหบบหลายใหม่นะครับ ว่าจะ โอ้กลัว กลัวแล้วนะครับ กลัวเลยนะครับนี่ โหนานๆทีได้เจอกันทั้งคู่นะครับเก้าแปดหกเก้าแปดห้านะครับ เวลาสิบสี่นาฬิกาสามสี่นาทีนะครับ อันนี้นะครับ อ้าวเก้าแปดหกออกแล้วเก้าแปดหกออกแล้วนะครับเก้าแปดหกออกแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปถ่ายเก้าแปดหกก่อนนะครับ เก้าแปดหก เก้าแปดหก เก้าหกไปออกแล้ว ออกแล้วนะครับเก้าหก มาแล้วนะครับ นี่ครับ เก้าหกออกแล้วนะครับ โอ้วิ่งมาแทบเหนื่อย นะครับนี่ อ่าออกกันทั้งคู่นะครับ นี่ อ่า นะครับ นู่นครับบบหอลายใหม่ครับอยู่นู่น นู่นนะครับ มีเก้าแปดห้าด้วยนะครับ ครับ นี่ จี เอ นะครับสี่ห้าห้าสอง โอ้วันนี้มาทันนะครับโอ้ผมก็นึกว่าจะมาไม่ทันแล้วนะครับ มาแบงเข้า PHOTHARAM นะครับ เดี๋ยวจะมาเจอขบวนกระดกต่อนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามเท่าไหร่ไม่รู้ เท่าไหร่สิบสี่นาฬิกาสามหกครับ ต่อแล้วครับ มาแล้วครับเก้าแปดหก เดี๋ยวจะวิ่งผ่านที่การเดินเหนือนะครับ อ่ามีบบหลายใหม่มาด้วยนะครับ มาแล้วครับ จี เอ เนี่ยครับ อืม เออ เนี่ยครับ บบหลายใหม่นะครับสองคันนี่บุ ไปแล้วนะครับ โอ้ สุดยอดจริงๆนะครับวันนี้เจอบบหสามคันเลยทีเดียวนะครับ โอ้ก็หนาครับ